แม่เทาคีรี ลูกหยกคีรี แชมป์ สามสิบสาม ล้าน โกเซมฟาร์ม นำเข้าจากโกเซมฟาร์มนะครับ ดูความสมบูรณ์ ผมว่าแข้งหน้า เบอร์แข้ง ครบเครื่องครับตัวนี้ครับ ตอนนี้ได้ลูกแล้วหนึ่งคอก ดูความสวยงามครับ สุดๆครับแม่นี้ครับ สุดๆ สมบูรณ์ นี่ลูกของเขาหนึ่งตัวนะครับ สายเลือดดีมีชัยไปกว่าครึ่ง ชอชิษณุพงศ์ฟาร์ม